ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีพฤษภทุกท่าน ในช่วงนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงของเดือนธันวาในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเงินและสิ่งแวดล้อมรอบตัวโชคลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ในราศีธนูในช่วงของวันที่สิบหก ของเดือนธันวาคมนี้นั้นจึงทำให้ชาวราศีพฤษภมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านทำงานอะไร ก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะมีการกระทบกระเทือนการงานมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะ ไม่ได้ดังใจที่เรานึกและต้องการงานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการหมุนเวียนบางทีบางครั้งนั้นเราไปสอบอะไรก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้การทำงานการหาเงินหาทองอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้งานบางสิ่งบางอย่างเราคิดว่าเราทำได้ แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินการทองจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงนี้แต่พอถึงในช่วงของวันที่ยี่สิบสอง อันนี้จะมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้ง ในเมื่อดาวพระศุกร์นั้นจะโคจรเข้าสู่ในราศีธนู จึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้ง ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานก็ดีการเงินก็ดีจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านสมัครงานอะไรท่านไปสอบอะไรในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นก็จะได้ผลดีท่านจะได้รับข่าวดีกับตัวของท่านงานที่ท่านสมัครหรือท่านไปสอบนั้นก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วยท่านจะเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาในวันข้างหน้าดวงของท่านจะมีความสดใส ทำอะไรก็เป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไป เรียกว่าในเรื่องของการงานดีท่านใดที่ตกงานว่างงานในช่วงก่อนนั้น แต่พอถึงในช่วงของเดือนธันวานี้นั้นท่านก็จะมีงานทำท่านจะได้งานที่ดีอีกด้วยเรียกว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนอีกต่อไป งานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดียั่งยืนและถาวรอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองท่านก็จะไม่เดือดร้อนมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ อยากจะได้อะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็ย่อม ทำได้ ท่านอยากได้เงินอะไรหรือว่าท่านอยากจะได้ สิ่งของอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินจะหาง่ายงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนธันวานี้เรียกว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านเรียกว่าอย่างง่ายดายก็ว่าได้เงินทองก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมท่านจะเป็นคนหาเงินเก่งหาเงินง่าย ไม่ว่าท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ในเรื่องของโชคลาภก็มีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของเดือนธันวาคมนี้แหละในเรื่องของการเงินการงานในช่วงนี้ในช่วงของเดือนธันวาคม ในระยะของวันที่ ยี่สิบสาม จะมีดาวพระฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น มีการเปลี่ยนแปลงให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานหรือว่าการทำมาหากิน ในช่วงนี้อาจจะมีคนอิจฉาริษยาก็ได้ให้ท่านระมัดระวังไว้การงานที่ทำอาจจะมีการสะดุดติดขัดได้ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องก็อาจจะมีเจ้านายคอยจ้องจับผิดหรือว่ามีคนคอย เมื่อคิดไม่ดีกับเราในช่วงของดาวพระฤหัสเข้าสู่ราศีเมถุนในช่วงนี้การงานท่านต้องระมัดระวังไว้บ้าง งานบางสิ่งบางอย่างที่ทำนั้นอาจจะทำไปแล้วอาจจะไม่ได้ดีอาจจะต้องกลับเอามาทำอีกก็เป็นไปได้ เรียกว่าการงานมีการสะดุดหยิบจับอะไรจะติดขัดอยู่บ้าง ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภก็ต้องระมัดระวังไว้ การเงินการทองอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในระยะนี้บางทีเราก็ต้องเอาไปซ่อมโน่นซ่อมนี่บ้างบางทีก็มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นต้องใช้เงินใช้ทองในช่วงนี้การเงินการทองอาจจะมีการออกบ่อยครั้งให้ท่านระมัดระวังไว้ แต่พอมาถึงในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ของเดือนธันวา อันนี้ดวงของชาวราศีพฤษภจะกลับมาดีอีกครั้ง ในเมื่อมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีธนู อันนี้จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น มีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาทดแทน สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีงานใหม่ๆ มีงานที่ดี มีงานที่โดดเด่นเข้ามาให้ท่านได้ทำ ในช่วงนี้ท่านจะได้เงินได้ทอง ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำ บางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือฝาก อีกต่างหากในช่วงของเดือนธันวา เรียกว่าการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ ในช่วงที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีธนู ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ของเดือนธันวานี้นั้น ในแต่ละราศีก็มีโชคมีลาภ แต่สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ท่านจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆมากกว่าเขา ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานก็จะดีท่านได้งานใหม่ๆทำอีกด้วยบางคนนั้นเบื่องานเก่าอยากจะขอย้ายไปหางานใหม่ก็ย่อมทำได้ ในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภกำลังเปิดดวงให้ท่าน ได้รับแต่สิ่งดีๆบางคนไปได้งานใหม่ที่ดีกว่างานเก่าก็มี ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ที่ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีธนูนี้นั้น การเงินการทองของท่านก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาเรียกว่ามีเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านยิ่งขยันยิ่งทำยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอีกด้วย ในเรื่องของโชคลาภก็มีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในระยะนี้ท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชาวราศีพฤษภก็ย่อมจะได้โชคได้ลาภ บางคนได้ลาภก้อนโต บางคนก็ร่ำรวยรวยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีถือว่าโอกาสทองของชาวราศีพฤษภนั้นมาอยู่ในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้นั้น ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ในเรื่องของคู่รักคู่ครองก็อีกเช่นเดียวกันคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภท่านจะมีโอกาส ถ้าหากว่าท่านเป็นโสดหรือว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านจะได้เจอเจอเนื้อคู่ของท่านในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆท่านจะเจอเจอเนื้อคู่เนื้อคู่ของท่านนั้นก็เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริง ถ้าหากว่าอยู่กินกันก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมาก และจะมีบุตรเต็มบ้านมีล้านเต็มเมืองก็ว่าได้ เรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในเรื่องของความรักนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของโชคลาภก็มีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆในช่วงของปลายเดือนธันวา ติดต่อกับเดือนมกราคมอันนี้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการไปเที่ยวหรือว่าไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของรถลาการใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนให้ท่านตรวจดูยวดยานพาหนะให้ท่านดีเสียก่อนก่อนที่จะขับเคลื่อนไปเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้เป็นการดีสรุปโดยภาพรวมแล้ว ในช่วงของเดือนพฤษในช่วงของเดือนธันวาชาวราศีพฤษภนั้นจะมีโอกาสดีๆมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวัง การทำนายดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลถ้าหากว่าท่านฟังแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี